มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆวันนี้เยตาพาชมรอบบ้านอีกแล้วนี่ ให้มาถ่ายให้เพื่อนๆดูนี่รั้วของเยตานี่ ตอนนี้นะเห็นไหมเดี๋ยวมันกำลังจะออกดอกเดี๋ยวเยตามาโชว์ไว้ก่อนเดี๋ยวมันออกดอกเห็นไหมนี่มันกำลังจะเริ่มออกดอกแล้วนี่ สีเหลืองๆเพื่อนๆสีเหลืองๆนี่เดี๋ยวมันยังไม่บาน แต่เยตามาถ่ายให้ดูเฉยๆก่อน นะว่ามันเป็นยังไง ปีนี้เยตากลับมาช้ามันก็เลย ดูอะไรมันกำลังบานสะพรั่งหมดนี่กระดอกไม้เพื่อนๆนี่ เห็นไหมนี่ นี่ เนาะ เดี๋ยวเยตาวันนี้เยตาจะ เที่ยงแล้วแฟนเยตานอนแล้วเดี๋ยวเยตาจะ มาตัดอะไรนะ มาตัด ดอกไม้ที่มันแก่ๆนะ ก็เลยมาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูก่อน <laughs> นี่เห็นไหมเริ่มบานแล้วแถวนี้ให้เพื่อนๆดูไว้นะแถวนี้เพื่อนๆนี่ตรงนี้ดูไว้นะตอนนี้มันเป็นดอกนี้ เดี๋ยวสักพักมันจะมีดอกใหม่ขึ้นมานะ อันนี้ดอกเหลืองๆนี้มันก็ยังบานไม่หมดหรอกมันกำลังเริ่มเพื่อนๆ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆเรื่อยๆ <laughs> เยตา <laughs> ไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรอวดก็อวดแต่ในบ้านนั่นแหละเพื่อนๆไม่มีอะไรมาอวดเขานี่ เห็นไหมเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนี่ สวยไหมสวยไหมเพื่อนๆนี่สวยเหมือนคนปลูกเลยเนาะ ตอนนี้ไม่เป็นไรโทรศัพท์เป็นของเยตาแล้วนี่ตรงนี้ก็เป็นดง เป็นป่าดงของ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร ราชบุรีราชบุรี นี่ เป็นดงของราชบุรีราชบุรี เยตานะปลูกทิ้งปลูกขว้างแหละเพื่อนๆนี่ถ้าคนที่นี่นะเขา โอ้ยอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาถอนหญ้าถอนอะไรใส่ปุ๋ยใส่อะไรอย่างดีเนาะ แต่เยตานะ ทำไม่ไหวหรอก ก็เอาไว้อย่างนี้แหละ ธรรมชาติแค่เวลาสักเดี๋ยวก็จะถอนหญ้าถอนอะไรออกขนาดข้างบ้านเดี๋ยวเยตาจะแอบถ่ายเขาแบบไม่มีหญ้าไม่มีอะไรเลยนะเขาทำอย่างสวยงามนะแต่ก็ยังมาขอเยตากินเลย <laughs> เขาคือเขาปลูกมาเยอะนะ แบบเขาดูแลอย่างดี ถ้าเขาปลูกเยอะเขาดูแลอย่างดีเขาก็ ทำไม่ไหวใช่ไหม อันนี้เยตาปลูกเยอะแต่เยตาปล่อยธรรมชาติเยตาก็ มีกินเยอะแยะ เนาะ มันไม่จะถ่ายให้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะข้างบ้าน นั่นนะที่เขาปลูก นู่น ที่เขา เห็นไหม เขาทำอย่างดี วันนี้เว้ยเดี๋ยวเดินกลับดีกว่า เดี๋ยวไม่โชว์เยอะเดี๋ยวมันหมด <laughs> ถ้าไม่มีอะไรโชว์มันหมดแล้วจะโชว์อะไรเราเพื่อนๆยิ่งตอนนี้ยิ่งโทรศัพท์ก็ว่างตลอดด้วย <laughs> ที่ไม่มีอะไรโชว์โทรศัพท์มันว่างตลอด แต่คนไม่มีอะไรโชว์นะ เนาะองุ่นเพื่อนๆก็เห็นแล้วเนาะ นี่เหมือนอย่างดอกไม้ดอกนี้เห็นไหมนี่มันก็เริ่มขึ้นมาใหม่นี่เห็นไหม ปีที่แล้วที่เยตาเอากิ่งมันมาชำนะถ้าซื้อเขาก็400-500เนาะเยตาเอากิ่งมันมาชำก็ขึ้นแล้วนี่เพื่อนๆนี่ เห็นไหมนี่ที่เยตาปลูกนี่ต้นหนึ่ง แล้วก็นี่อีกต้นหนึ่งนี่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  เห็นไหมนี่ เนาะ เดี๋ยววันนี้เยตาจะพาเพื่อนๆนี่ ตัดพวกนี้ออกนี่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  ดอกไม้เก่านะ แถวนี้ก็ให้เพื่อนๆดูไว้ก่อนนะนี่ มันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะไปมันก็มีดอกนู้นบานดอกนี้บานฮะเยอะแยะไปหมด นะเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวเยตาจะพาเพื่อนๆมาทำงาน ทำยังไงล่ะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวเยตาขอตั้งกล้องให้มันดีๆก่อนเดี๋ยวจะชวนเพื่อนๆทำงานเนาะ <laughs> ไปต่อไปทำงานต่อเพื่อนๆทำงานช่วยเยตาทำงาน ไม่ มีแต่ดอกไม้ทางนั้นเพื่อนๆตรงนี้นะเวลาเราตัดเราก็ต้องคอยระวัง เพราะว่า มันมีดอกไม้เยอะแถวนี้ เนี่ยตามมีดมันสับเอาดีกว่าง่ายดี แค่นี้แหละเพื่อนๆ เพราะว่ายายตาแค่ โชว์ให้ดูเฉยๆว่ายายตาทำยังไง ถ้าถ่ายให้ดูกว่าจะทำเสร็จมันเยอะเนาะเพื่อนๆเนาะ <laughs> เดี๋ยวทำเสร็จแล้วยายตาก็จะถ่ายให้ดูใหม่นะเนี่ยเห็นไหมมันเริ่มสว่างแล้วเนาะ จ้าแค่นี้แหละคิดถึงคิดถึงคิดถึง <laughs> นู่นทางนู้นก็ดอกไม้นะนู่นดอกสีเหลืองๆอยู่นู่นทางนู้นก็มีนี่เหลืองๆแบบนี้นี่ นี่แบบนี้อยู่นู่นในวันหลังยายตาจะพาไปดูเนาะเดี๋ยวยายตาจะทำตรงนี้ เสร็จแล้วก็จะตัดตรงนู้น เนาะจ้าแค่นี้แหละ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆวันละนิดวันละนิด <laughs> โทรศัพท์ว่างแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันไม่มีอะไรถ่าย จ้าแค่นี้แหละคิดถึงคิดถึงคิดถึง